สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเรามีที่สุดของครีมบำรุงผิวที่ทุกคนต่างก็รอคอย ครีมขาวโอโมวาว
หมองคล้ำดำแดดแค่ไหนก็เอาอยู่ ผิวขาวใสอมชมพูเหมือนตูดเด็ก
พิเศษนะคะ ราคาในไลฟ์วันนี้ 99 บาทเท่านั้น ทุกคนต้องรีบมาซื้อกันนะคะ ก่อนจะหมดโปรโมชั่น หืม ทำไมครีมนี้มันดีจังเลย ใครมานะ
อุ๊ย สวัสดีน้องตอง วันนี้เราจะมาทำงานอยู่ที่บ้านเธอนะ
อือหือ
เธอกำลังทำอะไรอ่ะ
ซื้อครีม
ครีมอะไรอ่ะ น่ากลัวจังเลย
ครีมโอโม่ขาวไวภายใน 7 วัน
เธอคิดว่ามันขาวจริงๆหรอ ภายใน 7 วันเองอ่ะ
ก็น่าจะนะ
เธออย่าไปเชื่อมันนะ เดี๋ยวโดนหลอกนะเธอ มันอาจจะมีสารสเตียรอยด์หรือสารอันตรายก็ได้นะครีมพวกเนี้ย
คงไม่เป็นงั้นมั้ง
ก็แล้วแต่เธอนะ เราเตือนแล้วไม่ฟังอ่ะ
A few moments later.
อือหือ ใช้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
2,000 years later.
ไอครีมนรกไม่เห็นใช้ดีเลย
อุ๊ย ไปโดนอะไรมาเธอ
ใช้ครีม
ครีมตัวนั้นใช่ไหม ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ แพ้เต็มตัวไปหมดเลย ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่ามันใช้ไม่ดีหรอก ครีมมันมีสาร ทำไมเธอไม่ฟังกันบ้าง ฮะ สมน้ำหน้า
ไม่เป็นไรเพื่อน ทุกปัญหามีทางออก บอกมึงอยู่ เลือกอะไรซื้อก็ไม่ดี เหี้ย เอาอะไรเข้าตัวก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย เป็นตุ่มประตำ ไม่น่าเลยมึงเอ้ย กูบอกแล้ว ซื้อมีบอกก็มีอะไร ทำไมมึงไม่เชื่อกู กูบอกมึงไงมึงเนี่ยไอ้สัส มึงแม่งโง่ยิ่งกว่าโง่อะไอ้สัส กูเตือนมึงแล้ว ตั้งแต่พูดเรื่องผู้ชายยันเรื่องครีมเนี่ย กูสอนมึงไม่รู้กี่ครั้ง โอ้ ฟังหำหน่อย
ข้อคิดที่ได้นะคะ เราจะเลือกซื้อสิ่งของอะไรหรือซื้อผลิตภัณฑ์ที่มาใช้กับร่างกายของเรา เราควรเช็คดีๆ ดูอะไรที่มันน่าเชื่อถือ อย่างเช่นเลขทะเบียนจดแจ้ง หรือว่า อย. ค่ะ
คิดก่อนซื้อไม่ใช่ซื้อก่อนคิดนะคะ